Like uh, I could fly.
อืม ถ้าแบบนี้พ่อใหญ่กินอยู่ถ้า ถ้าแบบนี้พ่อใหญ่กินอยู่ ถ้าเป็นสลัดแบบนี้นะ แต่ถ้าเป็นสลัดสดๆป้าจะไม่กินนะคะ ตอนนี้เพิ่นยังบ่มาเด้อจ้ะเดี๋ยวไอจะกวบไว้เพิ่นมาจังเสิร์ฟให้เพิ่นเนาะเพิ่นไปเฮ็ดงานจ้ะ เพราะว่าทุกครั้งที่ป้าเพิ่นออกไปเฮ็ดงานข้างนอกเนี่ยไอสิถามว่ามาจากโมงมื้อนี้เพิ่นบอกว่ามาประมาณเที่ยงสี่สิบคือไอสิเตรียมอาหารไว้พอดีเป๊ะ ฮัลโหล จอห์น
Yes.
Where are you from? ไปไหนมา
Ah, I am from uh, Van. I have been working hard. Yes, I am worker today.
Yes, yes, I don't I don't care, but I just make it properly ค่ะ
Yes. And
Okay, I prepare your food already on time.
oh, it's too good because I am hungry, of course. You see how?
Oh,
Yes.
and look also more handsome.
Yes, I think uh, I have uh, done that because
<laughs>
uh,
สุ่มอาหารสุ่ม
ooh la la, my God. <laughs> Decoration is very nice. My goodness. Same as restaurant, huh? Look what she's able to do. It's fantastic, you know.
หนึ่ง สองสาม
See, ah. <laughs>
หนึ่งสองสามสวัสดีครับหรือยัง
Sawadee Kapinongcha, I am very hungry, so I want to start eating quickly.
โอเค มื้อนี้ I have chicken.
Money, mean, money, the work is hard.
บอก
eight p m
พ่อใหญ่เพิ่นสิบ่กินหลังจาก
here.
สองทุ่มนะคะ Is it better now เนาะ
Hmm. Incredible. This morning, I wake up, I felt like uh, I could fly.
อืม <laughs> ไม่ใช่บอกว่า ตื่นเช้ามาเมื่อเช้านี้ ฉันเหมือนแบบว่าฉันจะบินได้เลยคือจ่อยแห้งประมาณนี้ คือแบบว่าร่างกายแบบว่าเบาแห้งประมาณนี้
But I have lost weight, I have seen.
Is it smooth? Is it soft?
Oh, it's uh, excellent. Too good.
By love.
Mm. Um, I have finished, so I want to go.
So you have to okay. Don't eat so much now. Not good mayonnaise.
Yeah, but I don't you, um, if you eat even something poison,
No problem.
no problem.
The moon.
Mm.
อร่อยไหมคะ
Yes, too good.
อืม
Maybe I should eat the flowers also.
No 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 no.
<laughs>
อันนี้เป็นดอก
Mm.
อันนี้ this is different about this flower. This is uh this one is dandelion.
Mm.
Cannot focus ว่ะ
Yeah.
This one is done. โอ้ยบ่โฟกัส dandelion. This one this one is cat ear. See?
Cat ear?
Yeah. โตดอกสองดอกนี้นะ
But they look very similar.
Yes, you have to be professional to know that. Like me.
ขอบคุณครับพี่น้องจ๋า Bye bye.
ไอจะซั่วเป็นตอนแบบนี้เลยแรกๆไอ้ว่าสิฉีกหิวข้าวแล้วบ่ฉีกแล้วจ้ะ ต้มกินแบบนี้ก็แซ่บเลยกับแจ่วพริกป่นพ่อไอ้มักเฮ็ดให้กิน เมนูไก่นี่ไก่แบบอันนี้เขาเรียกว่าต้มโบราณเนาะ ใส่แต่ปลาดงปลาแดก ชูรสจะอร่อยมากต้มโบราณ นะข้าวคั่ว ใส่หอมลงไป ซั่วไก่สูตร KPP ฉีกก็อร่อยไม่ฉีกก็ได้อรรถรสนะคะ สำนีตัวเนาะ สดกันเลยบัดนี้ อือหือหอม หอมหอมไหม ไม่ต้องปรุงเพิ่ม อือหือ สวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุคนมาได้จากซั่วไก่สูตร KPP บ่ฉีกเลยหิวข้าวแห้งอีกอย่างหนึ่งข่อยมักแห้งพร้อมละ มาเด้อยาย อือหือ อยากข้าวแห้งว่าจนบ่ซื้อ พ่อใหญ่ออกไปแล้วให้กินกินข้าวแล้วก็ออกไปเลย ไปเฮ็ดเวียก อย่ามันบ่แล้วทันเฮ็ดออก สวีเดน ไก่พันธุ์ อือหือแซ่บแห้ง ให้เฮ็ดกินแซ่บแห้งเด้อ ไอ้บอกเลย อืม อืม โอ้ยมีแห้ง โอ้ยเนาะคอยแห้งอยากเข้า ตกสายตกขวาย บ่ายสองวันนี้ กินข้างในยังมีแมงวันเข้ามาอืม เขาแบบปลาแดกนะมักเออ กินหยังกับบ่แซ่บซ้ำซดน้ำเนาะ เมนูใดได้ซดน้ำแบบว่า อยากแล่นลงทงพุ่นละ แล่นเฮ็ดหยังจัก อือหือ ข้างไอ้หัวบ่บ่ดู อือหือ สั่นเลย ขนาดเครื่องบ่ครบเลยนี่ แซ่บเสยงึด มารอบนี้นะไอเฮ็ดเมนูหลายอย่างที่ไอบ่เคยเฮ็ดมาก่อน ผลออกมาคือแซ่บเสยไปบ่แซ่บไอแซ่บแซ่บมาได้ยาย ข้อยสิเว้าอิหยังให้ฟัง ยับเข้ามาเอาพืชมาเฮ้อ พืชหยัง บ่มีพืช จังว่ากัน มือข้อย คือกระทะไป หุงข้าวเมื่อละซ้ำนี่เดี๋ยวนี้นะ ปานนั้นก็กินยังบ่หมด จักเอาความอ้วนมาแต่ไส มาจากกับบ่ มาตรฐานอีหลี เสียงสดน้ำข่อยมาตรฐานอีหลีมาตรฐาน ขออนุญาตกัดเด้อ ข่อยยังไม่ให้เจ้ากินนะยาย คือกินก่อน ลาปสิว่าแล้วเมื่อใดเนาะสิคำนี้เพื่อยายเด้อคำนี้เพื่อเจ้าได้ยาย ใจเย็น สดร้อนๆไม่ได้อยากกินอันนี้เนาะ ต้มอึ่งไหม เมนูต้มอึ่งยังบ่เคยเฮ็ดกินจักเทื่อ รอบหน้าพุ่นละก็สิเฮ็ดกิน กินเองเวลาเมื่อบ้าน พี่ดา มันลดบ่ได้อีหลีมันแซ่บแฮง <laughs> พี่ดาบอกว่าน้องอายอ้วนขึ้นแล้วนะลดน้ำหนักด่วนนะ มันแซ่บแฮงยาย พี่ดา สดน้ำก็มีแฮงละ เสียงสดน้ำค่อย นั่นแล้ววันนี้ค่อย ตอนเดียว ไม่ได้ยอมกินนะ จะกินไว้ จะเสียเป็นมือใด ไม่ได้กินเพื่อ เอฟ ซี แล้วมั้ย อย่าเกลียดคอยเด้อ มันนี่อะ คอยจำแจวให้เจ้าคำนี้เพื่อเจ้าเด้อยายคอยอิ่มแล้ว จะคำซะหนัง ปิดท้าย มายายคำนี้เพื่อเจ้าเด้อคอยกินเพื่อเจ้าได้ ดำ ขอบคุณ ขอบคุณโลกใบนี้ ขอบคุณป้าที่ซื้อไก่มาให้ ขอบคุณพี่น้องที่มารับชมไอกินข้าว ขอบคุณเจ้าของที่เฮ็ดข้าวให้เจ้าของกิน เฮ็ดกับข้าว กินน้ำกันเด้อบัดนี้ กินน้ำอย่างแซ่บไอ้นะ ตอนแรกไอ้ก็สิบ่ได้เฮ็ดกับข้าวจ้ะก็กินนี่ กินนี่เสร็จแล้วก็มื้อนี้น่ะ จะต้มบรอกโคลีให้ป๊า แล้วก็มีอกไก่นะคะ อกไก่ที่เหลือเนาะ ก็จะทำให้ป๊าตอนแลงเนาะ อายก็กินกับข้าวตัวนี้แล้วก็สิพาเพิ่นไปย่างก็จะไปเก็บหอย แต่ก็อาจจะไม่ทำวิดีโอคือไปรีแลกซ์ไปออกกำลังกายอะนะ ไปพักผ่อนสมองเนาะเออบางเทื่อก็คือเฮาไปเฮ็ดแต่วิดีโอวิดีโอเฮาลืมมองความสวยงามของคนรอบข้างมิตรภาพแบบนี้นะ วันนี้ก็เลยตั้งใจว่าจะไม่ไปทำวิดีโอตอนที่ไปออกกำลังกายนะคะ โอเคจ้า ทุกคนจ้าสำหรับมื้อนี้ไอก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะไอขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆเด้อจ้าเด้อที่มีให้ไอจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.